สวัสดีค่ะ พ่อแม่เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ มื้อนี้เช้าวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 นะคะ ลูกหลานกลับบ้านเมือหนีจากแล้ว พ่อแม่เอฟซีกะแต่ละคนกะตื่นขึ้นมากะเคลียร์หาโทรศัพท์แล้วบาดนี้ มาหยังล่ะ มาเบิ่งมาแยงพระเอกนางเอกที่อยู่ในวงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อให้ตัวเองคลายเหงาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณครูแมวเหมียวกะเห็นภาพประทับใจก็คือพระเอกมานะน้อยกับอันพี่ระน้อยนะคะ ได้ใส่เสื้อคู่เนาะ เสื้อคู่ แต่งชุดหล่อๆ เคียงข้างกัน ฮ้องเพลงคู่กัน โอ้ย ก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตั้งแต่กี้เห็นที่เพิ่นไปแสดงมินิคอนเสิร์ตเนาะค่ะ คู่กับอันพี่ระน้อยเต้นนำกัน โอ้ย น่ารัก น่ารัก อ้ายน้องเคียงคู่เคียงข้างกัน ความหล่อกะข่มกันบ่ลงเลยพี่น้องเอ๋ย และอีกภาพหนึ่งที่เห็นประทับใจก็คือน้องโซเฟีย น้องฮักแพง และพี่ป๋อมแปมบ่คะ ที่เพิ่นฮ้องเพลงคู่กันสามคน เฮียงความงามแล้วก็ โอ้ นะคะ สะออนความฮักความแพงของพ่อแม่เอฟซีที่มีต่อศิลปินแต่ละคนเนาะค่ะ สังเกตเห็นพัฒนาการของน้องโซเฟียกับน้ำเสียงที่เป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ทรงพลังเนาะค่ะ หน้าตาฝรั่งแต่เสียงสำเนียงอีสาน โอ้ นะคะ อันนี้ก็คือมิติใหม่ของวงการหมอลำในสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เฮาต้องชื่นชมชื่นชอบไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้องฮักแพงก็ฟ้อนรำก็งามเนาะค่ะ แอวอ่อนๆ ฟ้อนหวานๆ นะคะ อีกสไตล์หนึ่งพี่ป๋อมแปมก็ถือว่ามีหยังก็เอกลักษณ์ของตัวนะคะ พาน้องพานุ่งได้ฟ้อนได้แสดงบนเวที สร้างความมั่นใจ ก็ให้กำลังใจทั้งสามสาวนำบนเวทีของเฮาเด้อค่ะ แต่ละคนก็ต้องพัฒนาฝีมือเจ้าของ สร้างฐานเอฟซีของแต่ละคนให้แน่นหนา ให้หนาแน่นเนาะค่ะพี่น้อง คุณครูก็ขอให้กำลังใจสู่คู่สู่คนเด้อ ให้ฝันของเจ้าของนั้นเป็นจริงจ้า คุณครูก็ไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของบ้านน้องมานะเนาะ ที่เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงอยู่ ตอนนี้ก็เทพื้นให้เรียบร้อยแล้ว เอ้า เดี๋ยวคุณครูก็สิได้ไปเยี่ยมไปยามเนาะค่ะ ว่าเป็นแบบใด คืบหน้าแบบใด เบิ่งโดยตาเจ้าของเนาะค่ะ หลายๆ คนก็ถ้าเบิ่งอยู่เด้เนาะ ว่าเป็นแบบใด เบิ่งคลิปทางคุณย่าถ่ายมา เฮาก็ โอ้ นะคะ ดีใจนะคะ การแปลง การสร้าง การเติบโตในชีวิตของครอบครัวเพิ่นก็ดีใจนำทั้งคุณย่าคุณปู่ ทั้งพ่อปอ ทั้งครอบครัวเด้อ ที่ได้หลานค้ำหลานคูณนะคะ ให้กำลังใจมานะสู้ต่อไป สานฝันเจ้าของให้เป็นจริงเด้อบักหล่า แล้วก็ทุกคนที่มีความฝัน เฮาก็ต้องพยายามพัฒนาเจ้าของไป อันนี้คือสิ่งดีๆ ที่เฮาต้องเอ่ยต้องกล่าวนะคะ ต้องเอ่ยต้องกล่าว พ่อแม่เอฟซีแต่ละคนก็พอหยังก็ดีใจนำนะคะ ถ้าเกิดเห็นศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบนี่เติบโตไป จั่งใดจั่งใดก็ให้รักษามาตรฐานความน่ารักของเจ้าของไว้ แต่ผลงานจะต้องพัฒนาต่อไปเด้อจ้า ทักทายไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทำงานอย่างมีความสุข เดินทางปลอดภัย ฟังเพลงม่วนๆ นำกันนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ย้อนเป็นความหวังของหมู่บ้าน สิมาขี้คร้านบ่ได้เด้ เฮือนเก่าหลังน้อยเพเพ หลังคากะรั่วอยู่บ่คุ้มฝน หากินสืบมื้อมันคือวิถีของคนจน อยู่ไม่ได้ก็ต้องทน ชีวิตดิ้นรนหวังส่งลูกเรียน คนเป็นบักอ้าย พอเติบใหญ่ทำไร่ไถนา หยุดการศึกษา หัวเจ้าไม่มาด้านการอ่านเขียน ใช้แรงเป็นหลัก ให้น้องสาวหล้าพากเพียร ครอบครัวแค่หนึ่งได้เรียน ทางเลือกก็มีแค่นี้ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เล่าเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมีปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนถิ่นเนา เอาปริญญามาฝากด้วยเด้อ จึงฝากความหวั งทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เล่าเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมี ปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนถิ่นเนา เอาปริญญามาฝากด้วยเด้อ